ถึงโคราชบ้านเอ็งบ้านเอ็งไม่ต้องเกรงใจกัน
การ์ตูนแมวโคราชสู้โควิด ตอนมาตรการสำหรับคนที่มาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด จากสบคประกาศว่าจังหวัดกาญจนบุรี ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ตาก นครปฐม นครศรีธรรมราช นราธิวาส ประจวบคีรีขันธ์ พระนครศรีอยุธยา เพชรบุรี ยะลา ระนอง ระยอง ราชบุรี สงขลา สมุทรสาคร และสุราษฎร์ธานี ว่าเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด ทางโคราชเราก็ได้ออกประกาศมาตรการสำหรับคนที่เดินทางมาจากจังหวัดเหล่านี้ได้ปฏิบัติดังนี้ เมื่อมาถึงแล้วจะเข้ามาพักในโคราชเกิน 14 วัน ก็ต้องไปรายงานตัวกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือคุณอสม.ภายใน 12 ชั่วโมง สำหรับคนที่มาพักในโรงแรม รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ ก็ให้รายงานตัวกับเจ้าของหรือผู้จัดการ หรือผู้ดูแลที่พักนั่น ถ้ามาทำธุระกับหน่วยงาน องค์กร หรือสถานที่ ก็ให้รายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ของหน่วยงาน เจ้าของ ผู้จัดการ หรือผู้ดูแลองค์กร หรือสถานที่นั่นๆ เมื่อเสร็จธุระแล้ว ก็ขอให้รีบกลับบ้านเลย ไม่ต้องไปแวะกันไหน เพื่อเขาจะได้บันทึกรายละเอียดการเดินทาง ส่งให้กับคุณหมอในพื้นที่ในวันนั้นเลย คุณหมอก็จะคัดกรองโรคอาการป่วย ประวัติการเดินทางไปในที่ที่มีผู้ป่วยหรือได้สัมผัสกับผู้ติดเชื้อโควิด ที่ออกคำสั่งให้กักตัว 14 วันกับบ้านหรือที่พักอาศัย เพื่อให้คำแนะนำ ติดตาม สังเกต และบันทึกอาการทุกวัน หากว่าไม่เสี่ยงก็ขอความร่วมมือให้แยกจากคนอื่นและปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด แต่ทว่าหากมีความจำเป็นต้องเดินทางไปกะอื่นก่อนครบกำหนดการกักตัว ให้คุณหมอวัดไข้และประเมินก่อนที่เดินทางไปได้ ถ้าไข้เกิน 37.5 องศาเซลเซียส หรือมีความเสี่ยงต่อการป่วยด้วยโรคโควิด-19 คุณหมอก็จะส่งไปรักษากะโรงพยาบาลทันที อีกอย่างหนึ่งผู้นำชุมชนก็ต้องช่วยกันดูแลว่ามีคนมาจากจังหวัดเหล่านี้เข้ามาอาศัยในโรงงานหรือที่พักคนงานก่อสร้างบ้านเราเบิ่งไหม ถ้าเจอว่ามาอยู่แต่ไม่รายงานตัวก็จะให้ดำเนินคดีตามกฎหมายเด้อครับพี่น้อง จบตอน